สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นหม่อนไหมหม่อน อันนี้เป็นหม่อนเชียงใหม่ ของพี่หนุ่ยที่ให้มานะจ๊ะ ถ้าใครสนใจ มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน ไปที่ช่องน้องหนวดนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน เนี่ยเราพามาตัดแต่งกิ่งเขานะ เนี่ย ตัดแต่งกิ่ง หม่อนวิตามินซีเยอะ เพราะฉะนั้นหามาปลูกตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายสำหรับ หม่อนกำแพงแสนหม่อนพื้นบ้าน หม่อนเชียงใหม่ ตัดให้เขาโล่งๆเนี่ย นี่ เห็นป่ะ ตัดเลยไม่ต้องเสียดาย กิ่งงอกมา เราก็ตัดได้ เนี่ยไปดูช่องน้องหนวด ช่องน้องเอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ เขามีการเสียบยอด ขยายพันธุ์ ติดตา เสียบกิ่ง ไปดูได้ กินแล้วเสริมสร้างภูมิต้านทานเลยนะ เนี่ยเอาใบไปทำชาก็ได้ไปตากแดด นี่ วิธีการขยายพันธุ์ของ หม่อนเนี่ยถ้าเป็นหม่อนนอกเนี่ยต้องไปดูที่ช่อง เดโชสุอิน ช่องน้องเอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ตามไปนะจ๊ะทุกคน ตามไปเลย ปลูกได้ต้องขยายเป็น น้องหนวดน้องเอสาวน้อยทำสวน เขาจะมีวิธีการ บอก เด็กๆน้องๆเรานี่ขยายพันธุ์เก่งเก่ง นะของเรานี่ตัด ถนัดตัดกิ่งปักชำมากเลย <laughs> นี่ ตัดเข้า เดี๋ยวกัน เอานี่เอาก่อน อันนี้เป็น อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนะจ๊ะทุกคน ไปหามาปลูกกันนะ เนี่ยต้มจืด อร่อยบำรุงสายตาได้ดีด้วย ฟอกเลือด ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักให้หมดพวกเนี้ย เนี่ยหมักหมกใส่นี่เลยก็ได้ อุ้ยโล่งดี นะ เราจะเห็นแล้ว ตัด ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ ยอดอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆใบอ่อนๆเนี่ยกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ดีดี คนรักการปลูกอ่ะหามาปลูกนะจ๊ะ ปลูกในกระถางก็ได้กิน ตัดแต่งซะหน่อย เห็นไหม หม่อนมีหลายสายพันธุ์มากเลย หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ โอ้โหสารพัดหม่อนเลยต้องไปดูที่ช่องน้องหนวดอะเดโชสุอินอะ ตัดให้เห็นชัดๆเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปสั้นด้วย อย่าลืมนะ ปลูกอะไร ในสวนมีอะไรก็อัดคลิปลงไปเลย บันทึกไว้ว่าในสวนเรามีอะไรบ้าง บอกวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการดูแล อันนี้ใช้แต่ปุ๋ย น้ำหมักเศษอาหาร บ้านเราส่วนมากปุ๋ยน้ำหมักเศษอาหารสารพัดน้ำหมัก สารพัดฮอร์โมน ทำนู่นทำนี่ไปแต่จริงๆอะปุ๋ยน้ำหมักเศษอาหารนี่ก็โอเคแล้วนะ เขามีธาตุอาหารค่อนข้าง ครบแล้ว นี่ ตัดแต่งหม่อนกัน หลายคนก็ยังไม่รู้วิธี เนี่ยถ้าอยากจะให้ทำผลให้เขาออกผลก็ริดใบออกให้หมด ไปดูช่องน้องหนวดอันนะคะ ฮะเดี๋ยวขอขึ้นปกคลิปหน่อย เฮ้ยไหนวะ ตึ้ง นี่ต้องขึ้นปกคลิป ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาโอ้ย ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วย มันเอาแน่นอนไม่ได้ วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ก็ตกงาน ขอให้ทุกคนอยู่ในกรอบของกฎหมายนะจ๊ะอย่าทำผิดกฎหมายชีวิตเราจะมีความสุข เดินออกไปไหนต่อไหนอ่ะไม่ต้องหวาดระแวง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนอนหลับสบาย ไม่ต้องสะดุ้งตื่น นะจ๊ะดูแลสุขภาพให้ดีๆนะสุขภาพสำคัญ แค่นี้นะ